สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหนิดนึงนะคะว่าขอไม่เปิดแฟลชได้ไหมคะนิดนึงนะขอโทษด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณบิวกิ้นสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะ
สวัสดีครับคุณพี่
โอ้โหโอ้ยตายแล้วน่าจะเป็นน้องแหละใช่ไหมคะ
เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยโอ้โหเจ็บไม่เป็นไรเรื่องอายุปล่อยผ่านไป
โอเคโอเค
เรียกพี่ก็ได้ค่ะยอมเป็นพี่หนึ่งวันยอมเป็นพี่หนึ่งวันทุกคนมีใครได้เจอคุณบิวกิ้นวันนี้เป็นครั้งแรกบ้างไหมคะ
ได้ครับ
มีไหมมีไหมอุ้ยหลายท่านเลยโอ
อืม้ โอ
ยังไงคะยัง้ไงคะมันอะไรคะเสียงแบบนี้คือมาจากอะไรคะ หล่อมากอุ้ย
อืม
แอบเห็นอย่างหนึ่งทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันทรงผม รบกวนทีมงานขอไมค์นะคะให้แฟนคลับด้วยหนึ่ง
ฮะ
ทรงผมนี่คือเป็นทรงผมใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพิ่งตัดครับผม
เพิ่งตัดเลย
ครับตะกี้ครับก่อนมา
อ๋อไม่ใช่ แอบเห็นใน IG ใช่ไหมเห็นเหมือนกันไหม เห็นเหมือนกันอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกตัดทรงนี้คะ
ก็มันเริ่มยาวนะครับมันแบบอยากเปลี่ยนลุคบ้างครับผม
อยากเปลี่ยนลุคบ้าง
ฮะจะได้แบบ กินนิชชินเอ้าเกี่ยวอะไรกัน
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราโยงเข้ามาก่อนเราโยงเข้ามาก่อน
ฮะ ครับใช่ครับ
เอาประมาณนี้เป็นไงคะทรงนี้หล่อไหมคะ
ประมาณนี้ครับผม
โอ
แล้วส่งที่แล้วไม่ได้เลยนะฮะ
้ย หล่อทุกทรงใช่ไหมหล่อทุกทรงไหม
อ๋อขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
อ่ะหล่อทุกทรงโอเคนะจ๊ะโอ้ยแต่ทุกคนคือแบบยกโทรศัพท์มือถือกันแบบสามัคคีกันเวอร์มากอ่ะอย่างหนึ่งค่ะวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเรามาจากนิชชินปกติแล้วน้องบิวกิ้นได้ทานนิชชินเป็นแบบว่าประจำวันอยู่แล้วไหมคะ
ก็ ทานบ่อยครับทานบ่อยมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทานทุกวันแต่อาทิตย์หนึ่งทานหลายวันครับผม
อ่าช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นเวลาที่เหมาะสมกับนิชชินที่สุดแล้ว
กลางคืนครับผมกลางคืนมันแบบ
กลางคืน
หิวหิวแล้วแบบครัวสงบไปแล้วเราก็ไม่อยากจะไปแบบทำครัวให้วุ่นวายให้แม่บ้าน ตื่นเช้ามาแล้วมาด่าเราได้เราก็ทำอะไรเอาตัวรอดด้วยตัวเองครับผม
อ๋อ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
อร่อยด้วยใช่ครับ
อ๋อแล้วปกติแล้วน้องบิวกิ้นทานเผ็ดเก่งไหมคะ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
อุ๊ยแสดงว่าถ้าทานรสใหม่ตัวซุปเกาหลีนี่ใส่ตัวผงเต็มๆเลยไหม
ทานแล้วครับ ทานแล้วลองแล้ว
ใส่เต็มเลยเหรอ
ใส่เต็มแต่ว่ากินไปคำเดียวครับ แล้วก็เอาเส้นมาล้างแล้วก็กินแต่เส้นครับ
จริงเหรอน่าเอ็นดูจังเลย
มันเผ็ดครับ มันเผ็ดฮะ
ปกติไม่ค่อยทานเผ็ดใช่ไหม
ไม่ทานครับผม
อ๋อแต่ถึงแม้ว่าจะใส่ไปแค่แบบนิดเดียวอ๋อใส่เต็มแต่ทานไปคำเดียว
ครับ ครับ
ก็ยังคง
อร่อยครับผมเส้นเหนียวนุ่ม
โอเค เส้นเด็ดน้ำซุปเป็นไงคะน้ำซุป
น้ำซุปหอมครับผม
อ่ะหอมกลมกล่อมด้วย
ครับถูกต้องครับ
เอออุณหภูมิในร่างกายเวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบฮอตขึ้นบ้างไหมคะ
อืม มันฮอตขึ้นครับจริงฮอตอยู่แล้วแล้วก็ฮอตขึ้นไปอีก ฮะ
โอเคนะคะทีมงาน
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะวันนี้
คือวันนี้น้องบิวกิ้นคือไม่ตายไม่เลยค่ะส่งอะไรไปคือมาได้หมดเลย
ฮะ ครับ ครับผม
ทำไมวันนี้ถึงเลือกใส่ชุดสีแดงมาคะ
อ้าวก็เป็น สีแบรนด์เขาอะครับ
เออ เห็นไหมคะน่ารักไหมคะน่ารัก
ของนิชินครับผม เรารักแบรนด์เราก็ต้อง support ครับผมสี CI ครับผม
สีประจำของเขาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีการแบบว่าเชิญผู้โชคดีด้านล่างขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีด้วยนะ
ครับ ฮะ
นี่ไม่แน่ใจนะคะว่าด้านล่างมีการแบบมูเตลู ไหว้พระก่อนออกจากบ้านมาหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคุณผู้ชมเนี่ยค่ะตอนนี้ด้านล่างประมาณสัก
อืม
40,000 ท่านได้ที่นับดูถึงไหมคะคิดว่าถึงไหมคะ
ครับ นับยังไงก่อนดีกว่าฮะ40,000ท่าน
<laughs> พอดีว่าสายตาเริ่มยาวแล้วมันจะดูไกลๆไปนิดนึงอุ๊ยอันนั้นคือไฟประจำของน้องบิวกิ้นเลยหรือเปล่าคะ
อืม เป็นใช่ครับเป็นแท่งไฟครับผมใช่
เป็นแท่งไฟอุ้ยมีชื่อเรียกแท่งไฟไหมคะ
มีครับผม
อุ้ยชื่อว่าอะไรคะ
แท่งไฟครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะชื่อว่าแท่งไฟ
ฮะ ครับผมแท่งไฟครับ
ไม่แน่งานหน้าอาจจะมีชื่อใหม่มาก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือคาดหวังแล้วนะ
ฮะ มีอีกชื่อหนึ่งครับ
อ๋อเหรอคะ
บงครับผม
โอ้ ชื่อนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยนะคะเป็นชื่อที่ดูแปลกใหม่มากๆเลยชื่อบงประมาณนี้นะคะแล้วได้ข่าวว่าเขาจะมีแคมเปญที่บอกว่าพาไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
ฮะ อ่า ครับ ใช่ครับ
มีของรางวัลไม่แน่ใจว่าแฟนคลับมีคนไหนแบบว่าส่งเข้ามาแล้วบ้างไหมคะมีไหมมีไหมอ่ะส่งเข้ามาแล้วมีของรางวัลมากกว่า1
อืม
ล้านบาทแล้วก็มีของรางวัลจากทางนิชชินแต่ของรางวัลจากน้องบิวกิ้นล่ะคะอยากรู้ว่าคืออะไรแอบกระซิบได้ไหมแอบกระซิบ เราจะไปทางไหนกันต่อดีคะคุณผู้ชม เอากระซิบเป็นแบบว่าที่สามารถให้ทุกคนเข้าใจได้ด้วยได้ไหมคะ
มากมายมากมายครับผมมากมาย
มากมายโอเคอันนี้คือเป็นคำตอบที่เป็นของรางวัลมากมาย
ครับรางวัลมากมายครับผม
โอเคมากมายทางแฟนคลับเข้าใจไหมคะว่ามากมายนี่คือมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว เข้าใจครับผม
อ๋อตายแล้วมีต้นหลิวไม่เข้าใจคนเดียว
ใช่ฮะใช่ฮะ
อุ้ยงั้นต้นหลิวขออนุญาตลงไปด้านล่างแล้วแฟนคลับขออาสาสมัครหนึ่งคนขึ้นมาบนเวทีได้ไหมคะ
เฮ้ยพี่
เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอ้ย
อ่ะเชิญ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โหเจ็บจี๊ดโอ้โหเจ็บจี๊ดอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันด้วยอุ้ยน่ารักพูดเก่งนะตอนแรกนึกว่าแบบอาจจะพูดแบบไม่ค่อยเก่งเป็นคนขี้เขินขี้อายหรือว่ามาคนเดียว
แซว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 ครับผม ครับ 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 เป็นเส้นบางๆแล้วผมพูดเก่งกับพูดมากนะฮะเป็นเส้นบางๆฮะ
แต่พูดรู้เรื่องอยู่นะ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อ หรือว่ามา
ถือเป็นคำชม
หรือเป็นคำชมหรือว่ามาคนเดียวแล้วเขินหรือเปล่าปกติจะใช่ไหม
ฮะ อืมชงชอบชงด้วยพิธีกรสายชง
เป็นสายชงสายชงอยู่บ้านนี่อยู่อย่างนี้เลยนะชงอย่างเดียว
ฮะ ชงอะไรครับ ผมชงแต่นิชชินกินอย่างเดียวฮะ
อ่ะปรบมือค่ะปรบมือค่ะโอ้โห
โอ้ขอบคุณฮะ
ตอนนี้ลูกค้าก็คือแบบ
นี่เดี่ยวไมโครโฟนหรือเปล่าเนี่ยวันนี้มันเหมือนพูดไปเรื่อยๆนะ
รักมาก อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก่อนดูสคริปต์ก่อนอุ้ยมันเกินไปหมดแล้วเนี่ยวันนี้นะคะของรางวัลก็บอกไปแล้วว่ามีมากมายประมาณนี้นะคะแล้วเวลาที่น้องบิวกิ้นเนี่ยนะคะได้มีการลองชิมไปแล้วกับรสใหม่ล่าสุดเป็นซุปเกาหลีรสชาติเผ็ดจัดจ้านแล้วถ้าวันนี้เผื่อมีแฟนคลับคนไหน
ครับ มากมายครับผม ครับ
ยังไม่เคยลองทาน อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะ
อร่อยมากครับแล้วก็เผ็ดมากแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนทนเผ็ดไม่ค่อยได้นะแต่ว่าถ้าเอาแต่รสชาติตัดเรื่องความอดทนความเผ็ดไปอร่อยมากชอบมากมันแบบมันกลมกล่อมมากครับผม อูมามิ
บอกแฟนคลับสิบอกแฟนคลับบอกแฟนคลับ
อร่อยครับผม
หมายถึงนิชชินหรือหมายถึงอะไรนะ
ครับใช่นิชชินครับ
โอเค โอเคหมายถึงนิชชินนะคะน่ารักไหมคะ
ฮะ อ
น่ารักืโอ้ยเราอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะกิจกรรมบนเวทีก็คือจะมีการเล่นเกมกันมีกระโดดเชือกนะคะมีชักเขยอ
ม ครับ ฮะ
มีวิ่งผลัดด้วยนะคะไม่แน่ใจว่า
ตามสบายเลยฮะเอาเลยฮะ
เราเล่นไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยวอร์มร่างกายมาพร้อมหรือเปล่านะคะเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีสัก10คน
อ
แต่นะคะ
ืม
จะขอแจ้งก่อนว่าเนื่องจากว่าวันนี้เรามีอยู่หลายเกมเลยนะคะเวลาที่ลงทะเบียนเนี่ยคุณจะได้หางบัตรมามีใครได้หางบัตรแล้วโชว์หน่อยได้ไหมคะโชว์หน่อยได้ไหมหางบัตรหางบัตรหางบัตร
ครับ โอ้หางบัตรเต็มเลย
อยู่ไหน ยังไม่ได้ชูเลยค่ะ
อ๋อ
หางบัตรชูหน่อยชูหางบัตรหน่อย โอเคประมาณนี้นะคะก็วันนี้แหละเป็นการเสี่ยงดวงนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าใส่เสื้อผ้าสีมงคลมาหรือเปล่าก่อนออกจากบ้านได้ทำดวงมาประมาณไหน <laughs> มีการมูเตลูไหมนะคะเกมแรกของเราค่ะชื่อว่านะคะเกมระเบิดความฮอตโดยกติกาของเราจะหาผู้โชคดีจากด้านล่างตรงนี้แหละนะคะ10คนคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีการลงทะเบียนด้านหน้าค่ะน้องบิวกินทุกคนก็จะได้หางบัตรมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีการนะคะจับตัวจับฉลากด้านหน้านะคะเพื่อลุ้นว่าใครจะเป็น10คนนะคะที่ขึ้นมาด้านบนเวทีถ้าต้นหลิวจับขึ้นมาแล้วนะคะอ๋อน้องบิวกินนะคะเดี๋ยวน้องบิวกินจะกลับขึ้นจับขึ้นมาแล้วก็จะประกาศหมายเลขนะคะแล้วก็ที่นั่งนะรบกวนทุกคนนะคะแสดงตัวตนกับทีมงานนะคะฝั่งไหนดีอ่ะฝั่งนี้นะคะข้างเวทีขอเอาหางบัตรมาด้วยนะคะ
ครับ
ทุกคนฟังอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นโทรศัพท์แบบอุ้ยกำลังแบบตั้งหน้าตั้งตาถ่ายน้องบิวกินกันใหญ่เลยโอเค
เขากลัวเก็บรายละเอียดไม่ครบเดี๋ยวเขาอัดไว้แล้วเขาไปฟังกดเกมที่บ้านนะครับผม
อ๋อแล้วไปเล่นที่บ้านเหรอคะโอ๊ยตายแล้วเล่นที่บ้านไม่มีบิวกินแล้วนะคะมีแต่ในจอแล้วนะโอเคเอาขออนุญาตเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบิวกินนะคะจับมา10รายชื่อขอทีละรายชื่อนะคะ
ได้เลยครับ
ขอหนึ่งรายชื่อก่อนหนึ่งรายชื่อก่อน
โอ้โหเพลงมันมากเลยเนี่ย บิ้วมากเลย
เราต้องมีเพลงบิวบิวเนาะ
ฮะ เว้ยอันนี้มีแบบ
หุยอันนี้เหมือนมีใครทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยอ่ะ
มีทุกอันเลยปะเนี่ยเอาไม่มีมีแค่อันนี้
คนแรกค่ะหมายเลข047ค่ะ047นะคะที่นั่ง G7 ค่ะ ที่นั่ง G7 ค่ะอันนี้เราเป็นการบอกประกาศหมายเลขผู้โชคดีนะคะไม่ได้ใบ้หวยนะคะ047ค่ะ047ยกมือหน่อยค่ะยกมือหน่อย โอเคเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญข้างเวทีเลยค่ะ ขอเอาตัวหางบัตรมาด้วยนะจ๊ะ047นะ อุ้ยมีทุกคนหรือเปล่า
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่ะ047โอเคข้างเวทีนะคะหมายเลขต่อไปค่ะ069ค่ะที่นั่ง F14 F14 ค่ะ069อยู่ไหมคะ โอเค อยากจะให้เวลาแบบว่าถ้าเป็นชื่อเราเราดีใจเราตื่นเต้นเรา
<laughs>
ส่งเสียงแบบเฮ่นิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
ได้ไหมคะอ่ะคนต่อไปเดี๋ยวเตรียมตัวนะเตรียมตัวขอเสียงดังๆนะคะขอเสียงดังๆนะอ่ะหมายเลข132ที่นั่ง A6 ค่ะ
โอ้โห
โอเค
สนั่นโลงเลยอ่ะ
อ่ะ3คนแล้วค่ะ3คนแล้วต่อคนที่4ค่ะ คนที่4หนูต้องเสียงดังกว่าเมื่อสักครู่นี้นะลูกไม่งั้นไม่ขึ้นมานะไม่ขึ้นนะหมายเลขต่อไปหมายเลข049ที่นั่ง G9 จ้า วู้ เก่งมากลูกช่วยกันทำมาหากินลูกช่วยกันทำมาหากินนิดนึงอุ้ยตายแล้วโอเคโอเคหมายเลขต่อไปค่ะคนที่5นะจ๊ะหมายเลข072ที่นั่ง E2 ค่ะ อ้าว
ขอบคุณคุณพี่คนนี้มากๆนะครับผม
คนที่6แล้วจ้า หมายเลขต่อไปนะคะ090ที่นั่ง D6 จ้า ดีมากดีมากใครเสียงดังสุดนี่มีสิทธิ์ขึ้นมานะรู้เปล่า อ่ะต่อค่ะ หมายเลขต่อไปนะหมายเลข145ที่นั่ง AA5 จ้า อ่ะมา หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข137ที่นั่ง A11 ค่ะ ว้าวอุ้ยเอ็นดูแก๊งนี้จังเลยอ่ะอยากจับให้ได้นะจะพยายามนะจะพยายาม หมายเลขอุ้ยมันเหลือ2ใบสุดท้ายแล้วตัวเองไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเกมหน้าเนาะรอเกมหน้า อ่ะหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข098ที่นั่ง D14 จ้า คนไหนคะคนไหน09โอเค
ไม่ใช่ครับเป็นสายเฮหมดครับผม
โอเคโอเคโอเค
สาย support
เอาใส่ support เพื่อนโอเค
สาย support คุณพี่เขาเป็นคนใจบุญ
หมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลขสุดท้ายได้แก่หมายเลข074ที่นั่ง E4 จ้า วู้ ก็ยังคงไม่ใช่แก๊งนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมหน้าครบไหมคะทั้ง10ท่าน โอเค เกมนี้ค่ะเป็นเกมระเบิดความฮอตนะคะเนื่องจากว่าความฮอตเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายมันก็จะต้องมีความสูงขึ้นนิดนึงนะคะแต่
ครับ
เราจะให้ทีมงานค่ะวัดอุณหภูมินะคะผู้โชคดีทุกคนก่อนเราเป็นการวัดอุณหภูมิเพื่อเล่นเกมนะคะทุกคนตรงนี้ปลอดภัยจากโควิดหายห่วงนะคะ หายห่วงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะโอเคอ่ะวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะมีโต๊ะแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะมีนิชชินนะจ๊ะวางให้เลยเป็นรสชาติใหม่ค่ะซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะใส่น้ำมาให้เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากว่าอาจหลายๆคนนะคะอาจจะทานเผ็ดไม่เก่งเหมือนน้องบิวกิน
อ่า ครับ
เราก็เลยยังไม่ใส่ตัวผงเครื่องปรุงให้เขามาใส่เองเผื่อว่าอยากใส่มากใส่น้อยใช่
อืม วัดใจเกมวัดใจ
อ่ะมาเลยมาเลย นี่ ความจริงน้องบิวกิ้นน่าจะแข่งด้วยเนาะ
อะไรนะฮะ
<laughs> น้องบิวกิ้นน่าจะแข่งด้วยเนาะ
เป็นคนซาดิสเหมือนกันนะครับพี่
<laughs> อยากเห็นอยากเห็นอะไรนะ
เป็นคน ชอบเห็นคนทรมานเหรอฮะ
อ๋อชอบเห็นคนทรมานตายละอ่ะเตรียมเลยโอเคทิชชู่พร้อมน้ำพร้อมนะคะ
ฮะ อืม
ถ้าระดับความเผ็ดเนี่ยน้องบิวกิ้นทานไปคำเดียวเองเหรอคะวันนั้นน่ะ ฮัลโหลฮัลโหลน้องบิวกิ้นวันนั้นทานไปคำเดียวเลยเหรอคะ
ครับคำเดียวครับ
ทานเผ็ดไม่เก่งเลยใช่ไหม
ไม่เก่งเลยครับ
แสดงว่าเลเวล10เราให้10เลยไหม
หมายถึงความ
ความเผ็ดในวันนั้นที่เราได้ทานไปที่เราได้ลองทาน
ให้สัก100แล้วกันนะฮะ
โอ้โห
อ่า
ให้สัก100เลยอ่ะ
ฮะ
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะให้ผู้โชคดีนะคะขึ้นมาข้างบนยืนเรียงกันตามนี้เลยนะคะเราจะมีนิชชินอยู่10ถ้วยค่ะแล้วก็จะให้เขาใส่เครื่องปรุงได้เองเลยนะคะเพราะว่าชอบเผ็ดประมาณไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สามารถปรุงได้เองเลยหลังจากนั้นก็จะมีการให้ทุกคนเนี่ยทานตัวนี้พร้อมๆกันนะคะแต่เวลาทานเนี่ย เนื่องจากว่าเราเข้าใจนะคะว่ามันเผ็ดบางคนอาจจะทนความเผ็ดมากไม่ไหวเราไม่ซีเรียสนะคะว่าจะต้องทานหมดนะคะทานแค่ที่เราพอไหว
ครับ
ทานแค่ที่พอไหวนะคะแล้วเวลาเราทานของเผ็ดเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับ
เรามีวิธีอื่นอีกไหมคะที่ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นกว่านี้อีก
ก็ไปวิ่งรอบโรงก็น่าจะอุณหภูมิขึ้นใช้ได้ครับมีหลายวิธีครับผม
หมายถึงทานเสร็จแล้วก็ไปวิ่งรอบโรงเลยหรือว่ากระโดดตรงนี้ได้ไหมกระโดดตบ
ครับได้ครับวิดพื้นก็ได้ได้เลยครับอันนี้เป็นพื้นที่ของทุกคนครับผม
อ๋อ ทำได้เลยเพราะว่าหลังจากทานเสร็จแล้วเนี่ยหรือว่ากระโดดตบไปวิ่งกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ทีมงานเข้าวัดอุณหภูมินะคะใครอุณหภูมิสูงสุด
ตามสบายครับผม
วัด อัตราการเต้นหัวใจแทนวัด heart rate แทนเหรอลูกหนูยังต้องหายใจอยู่นะ
ฮะ
ก็จะให้ทีมงานนะคะวัด heart rate ไม่ใช่วัดอุณหภูมิ
อ่ะพี่ก็รูนนะครับไปด้วย
วัดอุณหภูมิในร่างกายนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ฮะอืม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ต้องเขินนะคะคนเยอะแยะเลยไม่ต้องอายเลย เอ๊ะจะถนัดไหมนะ อุ้ยมันดูแน่นไหมคะทีม มันดูแน่น
โอ้โหพื้นที่แบบกว้างขวางพอดีกับทุกคนมากๆเลย
มันดูแน่นนิดนึง
ใช่ อยู่ใกล้ๆกันก็จะได้แบบแย่งอากาศกันหายใจก็จะได้อุณหภูมิขึ้นกันด้วยนะฮะ
เราทานแต่ถ้วยตัวเองนะลูกนะไม่ต้องทานถ้วยเพื่อนนะลูกนะ เอาแค่ของตัวเองพอนะคะแค่ของตัวเองพอ อุ๊ยฝั่งนู้นบอกว่าร้อนจังเลยอากาศร้อนเหรอคะหรือว่า ความฮอตของคุณบิวกิน มีไหมมีไหมมีมาสู้เขาไหม มีไหมโอเคไม่ทันไม่ทัน
ไม่มีครับผมเป็นวันนี้มาในตรีมกริบครับผม
มาในธีมแบบเบาๆทุกคนพร้อมไหมคะ
ฮะ
โอเคพื้นที่โอเคไหมลองซ้อมก่อนไหมเราระหว่างที่จะแบบ ตอนนี้ก่อนจะเริ่มให้ปรุงก่อนค่ะให้ปรุงก่อนให้ปรุงก่อนอยากได้เผ็ดประมาณไหนได้เลย
อืม
น้องบิวกิ้นเขาใส่แบบว่าหมดซองเลยนะ
ลองปรุงดูนะครับดูจากเท่าที่ดูนี่น่าจะเส้นอืดแล้วทำเทไว้นานแล้วใช่ไหมครับทีมงาน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน อ่ะเทเลยค่ะโอเคเลยค่ะ
โหแต่เส้นดูเหนียวนุ่มมากเลยเนี่ยอืม
ใช่ เส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปกลมกล่อม่เผ็ดร้อน
ใช ฮะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบทานอะไรแซ่บๆ
ครับแต่น้ำซุปหาไม่เจอเลยนะฮะตอนเนี้ย
น้ำซุปอยู่ในเส้นหมดแล้ว
ครับ
มีการดมกลิ่นเป็นยังไงบ้างคะกลิ่นเป็นยังไงบ้าง กลิ่นหอมค่ะโอเคกลิ่นหอมืนะคะ
อ ม
อ่ะปรุง อ่ะคนด้วยคนด้วย <laughs> ทุกคนทำไมต้องแบบปรุงไปโอ้โหอย่างนี้เลย
มีการ ชี้แจงจุดประสงค์ความต้องการกันเล็กน้อยนะครับผม รอกันนิดหนึ่งนะฮะ
นี่ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะว่าผู้โชคดี10คนนี้เนี่ย จะได้ของรางวัลอะไรกันบ้างซึ่งของรางวัลนะคะรอบนี้ก็มาจากน้องบิวกิ้นทั้งหมดเลยน่ารักมากน่ารักมืาก
อ ม
น้องบิวกิ้นอยากให้กำลังใจอะไรผู้โชคดีหน่อยไหมคะ
สู้ๆนะครับผม อ่า
โอเค ก็คือของรางวัลวันนี้ค่ะนะคะจะเป็นน้องบิวกิ้นนะคะมอบให้ทุกคนแล้วก็ผู้สนับสนุนของรางวัลก็เป็นนิชชินนะคะอ่ะปรบมือให้นิชชินหน่อยได้ไหมคะปรบมือหน่อยค่ะ
อืมปรบมือครับผมปรบมือครับผม อ่า
โอเค อ่ะถอยอ่ะตรงนี้ทั้ง10คนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะพร้อมเหมือนไหมก็เอ๊ะพร้อมไม่พร้อมเปล่าไม่รู้ แฟนคลับพร้อมไหมคะแฟนคลับทุกคน B-side พร้อมไหมคะ กองเชียร์ก็พร้อมนะโอเค เราจะนับแล้วนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะเราไม่ได้กำหนดนะคะไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะ ต้องทานหมดถ้วยนะคะทานเท่าที่เราไหวนะลูกนะแค่ที่เราไหวแล้วถ้ารู้สึกว่าอยากเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายก็เหมือนที่น้องบิวกิ้นบอกได้เลยกระโดดตรงกระโดดตบนะคะวิ่ง
ครับ เอาที่ไหวนะครับถ้าไม่ไหวก็ อดทนครับผมเราเกิดเป็นคนเราต้องอดทนครับ
โอเคโอเคตามนั้นนะคะทุกคนพร้อมนะ1 2 3เริ่มค่ะ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะคะ
โอ้โห ไม่เพลงมันมากเลยกินกันแบบสโลว์สุดๆเพลงโอ้โห
สู้ๆค่ะทุกคนสู้ๆ
ต้องขนาดนี้แล้ว
สู้ๆค่ะสู้ๆ ไหวไหมคะไหวไหม ไหวอยู่ ไม่ไหวบอกไหวค่ะเผ็ดไหมคะเผ็ดไหมไม่เผ็ดเขาบอกไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ด ตายแล้ว
ก็ เรายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเอาไปแล้วไปเผ็ดเลย ใส่แล้วใส่แล้ว ตอนนี้เพลงคือแบบคึกคักมากเลย
ใช่ครับ โอ้โห อันนี้ เผ็ดจริงหรือว่าช่วยกันแบบเนี้ย
อร่อยค่ะอร่อยเขาเป็น react ค่ะ react
ไม่ใช่แบบชุด ยังไม่ใช่นะเผ็ดใช่ไหมฮะโอเค
พอแล้วเหรอ ถ้าใครคิดว่าอุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยกำลังสูงเต็มที่แล้วเนี่ยมาวัดอุณหภูมิได้เลยนะคะ หรืออยากจะไปวิ่งรอบรอบโรงก่อนก็ได้แบบกระโดดตบก็ได้ได้หมดเลย
ฮะ
เราไม่ซีเรียส เราไม่ซีเรียสเลยนะใครอยากให้ทีมงานนะคะ วัดอุณหภูมิก็ยกมือได้เลยนะโอ้โหฝั่งนู้นดูหิวนะคะ <laughs> เออน่าจะหิวนิดนึงนะคะ สู้เขาค่ะ